เมื่อพรสวรรค์ระดับพระเจ้าต้องพังพินาศเพราะหัวใจที่ไม่เคยโตตามฝีเท้า เขาเคยถูกวางไว้ว่าจะกลายเป็นมากกว่าโรนัลโด แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นตัวอย่างของการที่พรสวรรค์ไม่เคยเพียงพอ เพราะในโลกฟุตบอล ความสามารถอาจพาคุณขึ้นไปสู่จุดสูงสุด แต่ทัศนคติจะเป็นตัวตัดสินว่าคุณจะอยู่ตรงนั้นได้นานแค่ไหน แล้วคุณล่ะ คือมีช่วงเวลาที่พรสวรรค์ของคุณถูกความประมาททำลายไหม สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกคนดำดิ่งสู่เรื่องราวที่น่าเสียดาย เจ็บปวด และเต็มไปด้วยบทเรียนอันแสนแพงของหนึ่งในนักฟุตบอลที่มีพรสวรรค์โดดเด่นที่สุดแห่งยุคของโปรตุเกส ริคาร์โด้ กวาเรสม่า ปีกจอมเทคนิค ผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกยกย่องให้เป็นเด็กเทพ และมีศักยภาพที่จะก้าวขึ้นเป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับโลก เคียงข้างคริสเตียโน โรนัลโด แต่แล้วเส้นทางอาชีพที่ควรจะรุ่งโรจน์กลับต้องพังทลายลงอย่างน่าเสียดาย เพราะความไม่เป็นมืออาชีพ การหลงระเริงไปกับแสงสี ทัศนคติที่ไม่ถูกต้อง และการตัดสินใจที่ผิดพลาดครั้งแล้วครั้งเล่า จนทำให้พรสวรรค์อันบริสุทธิ์ของเขาต้องถูกกลืนหายไปในเงามืด บทที่ 1 เด็กเทพ จากดินแดนโปรตุเกส แสงสว่างที่กำลังฉายแวว ริคาร์โด อันเดร กวาเรสมา แบร์นาโด เกิดเมื่อวันที่ 26 กันยายน พศ 1983 ที่เมืองลิสบอน ประเทศโปรตุเกส เขาเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างยากลำบาก ในย่านที่เรียกว่า ยิปซี หรือชุมชนโรมา ซึ่งมักถูกมองด้วยสายตาที่แตกต่าง การใช้ชีวิตในวัยเด็กที่ต้องดิ้นรน หล่อหลอมให้เขามีความมุ่งมั่นที่จะใช้ฟุตบอลเป็นทางออกเดียวในชีวิต พรสวรรค์ที่โดดเด่นแต่กำเนิด กวาเรสมาเข้าร่วมอะคาเดมีของสปอร์ติ้งลิสบอน ซึ่งเป็นสโมสรเดียวกับที่คริสเตียโน โรนัลโดเติบโตขึ้นมา ที่นี่เขาได้แสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์อันน่าทึ่ง ตั้งแต่อายุยังน้อย เขามีเทคนิคการเลี้ยงบอลที่เหนือชั้น การใช้เท้าด้านนอก หรือตริเวลล่าที่เป็นเอกลักษณ์ และความสามารถในการสร้างสรรค์เกมที่ไม่เหมือนใคร เขากลายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงที่สุดของสปอร์ติ้ง และถูกจับตามองในฐานะอนาคตของฟุตบอลโปรตุเกส เคียงข้างคริสเตียโน โรนัลโดที่อยู่ในรุ่นราวคราวเดียวกัน เขามีความมั่นใจในตัวเองสูง กล้าเล่น กล้าโชว์ และมักจะสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับแฟนบอลด้วยทักษะอันแพรวพราว ก้าวแรกสู่ยุโรป บาร์เซโลนาและความคาดหวังที่สูงลิบ ในปี 2003 บาร์เซโลนาสโมสรยักษ์ใหญ่ของสเปน คว้าตัวกวาเรสมาไปร่วมทีมด้วยค่าตัว 6 ล้านยูโร ท่ามกลางความคาดหวังอันสูงลิบว่า เขาจะก้าวขึ้นมาเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกของวงการฟุตบอลยุโรป การย้ายไปร่วมทีมที่มีชื่อเสียงระดับโลกในวัย 19 ปี เป็นเครื่องยืนยันถึงพรสวรรค์ที่เขามี และเป็นโอกาสที่นักฟุตบอลทุกคนใฝ่ฝัน เขาคือเด็กเทพที่ได้รับโอกาสทอง และทุกคนเชื่อว่า เขาจะสามารถเปล่งประกายได้อย่างเต็มที่ที่แคมป์นู ในช่วงเวลานี้ ริคาร์โด้ กวาเรสม่า คืออัจฉริยะที่กำลังเปล่งประกาย แสงสว่างในอาชีพของเขากำลังสาดส่องเจิดจ้า และดูเหมือนว่าโลกฟุตบอลทั้งใบกำลังรอคอยการมาของเขา
บทที่ 2 ฝันร้ายที่เริ่มคืบคลาน เมื่อพรสวรรค์ไม่พอสำหรับมืออาชีพ แต่แล้วการก้าวสู่จุดสูงสุดในชีวิต กลับมาพร้อมกับ เงาที่เริ่มคืบคลานเข้ามา และทำให้เส้นทางอาชีพของกวาเรสมาเริ่มห่างไกลจากความสำเร็จที่ทุกคนคาดหวัง ปัญหาที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่พรสวรรค์ แต่เป็นความไม่เป็นมืออาชีพที่กัดกินชีวิตเขาอย่างช้าๆ ความล้มเหลวที่บาร์เซโลนา ความขัดแย้งกับโค้ชและทัศนคติที่ผิดพลาด ที่บาร์เซโลนา กวาเรสมาไม่สามารถปรับตัวเข้ากับระบบและปรัชญาของทีมได้ เขาเผชิญหน้ากับแฟรงค์ไรช์การ์ดผู้จัดการทีมในขณะนั้น ซึ่งมองว่ากวาเรสมาเล่นฟุตบอลแบบเห็นแก่ตัวเกินไป และไม่ยอมทำงานเพื่อทีม เขาถูกวิจารณ์ว่าขาดความเข้าใจในแท็กติก และไม่ยอมฟังคำแนะนำของโค้ช มักจะยึดติดกับทักษะส่วนตัว และไม่พยายามพัฒนาการเล่นให้เข้ากับทีม มีรายงานว่าเขาชอบที่จะโชว์ทักษะเลี้ยงบอลมากกว่าการจ่ายบอลให้เพื่อนร่วมทีมในจังหวะที่เหมาะสม และไม่ชอบที่จะลงมาช่วยงานเกมรับ ซึ่งขัดแย้งกับปรัชญาของบาร์เซโลนาที่เน้นการเล่นเป็นทีม ความสัมพันธ์ที่ไม่ลงรอยกับโค้ชและทัศนคติที่ไม่พร้อมที่จะเรียนรู้และปรับตัวทำให้เขาถูกปล่อยออกจากทีมเพียงแค่ฤดูกาลเดียว การกลับสู่โปรตุเกส ปอร์โต และแสงสว่างชั่วคราว หลังจากล้มเหลวกับบาร์เซโลนา กวาเรสมาย้ายกลับมาเล่นในโปรตุเกสกับปอร์โต ที่นี่เขาได้แสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ที่เขามีอีกครั้ง เขากลับมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญ และช่วยปอร์โตคว้าแชมป์ลีกได้หลายสมัย รวมถึงถ้วยรางวัลอื่นๆ การกลับมาบ้านทำให้เขาได้ปลดปล่อยศักยภาพอีกครั้ง แต่ยังคงมีคำถามเกี่ยวกับความสม่ำเสมอ และความไม่เป็นมืออาชีพของเขาอยู่บ้าง แม้จะทำผลงานได้ดี ก็ยังมีเสียงวิจารณ์ว่าเขายังคงเป็นผู้เล่นที่เน้นการเล่นเพื่อตัวเองมากเกินไป และยังคงมีปัญหาด้านทัศนคติกับโค้ชบางคน
ความพยายามอีกครั้งในอิตาลี อินเตอร์มิลาน ฝันร้ายภายใต้มูรินโญ่ ในปี 2008 ควาเรสม่าย้ายไปร่วมทีมอินเตอร์มิลานในอิตาลี เพื่อร่วมงานกับโชเซ่ มูรินโญ่ผู้จัดการทีมที่เคยรู้จักศักยภาพของเขา ซึ่งหลายคนเชื่อว่านี่คือโอกาสที่สองของเขาที่จะก้าวขึ้นสู่ระดับโลก แต่ที่อินเตอร์มิลาน เขากลับเจอฝันร้ายที่แท้จริง มูรินโญ่ซึ่งเป็นผู้จัดการทีมที่เน้นระเบียบวินัย และแท็กติกอย่างเข้มงวด ไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมของควาเรสม่าได้ มูรินโญ่เคยออกมาวิจารณ์ควาเรสม่าอย่างตรงไปตรงมาว่า เขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์ แต่ขาดความเข้าใจในเกม และขาดความขยันในการฝึกซ้อม มูรินโญ่ถึงกับเคยพูดเชิงประชดประชันว่า ถ้าเขาฝึกซ้อมกับผมทุกวัน เขาจะไม่เป็นนักเตะที่ผมต้องการ เพราะเขาชอบที่จะทำอะไรที่คาดเดาไม่ได้ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความไม่ลงรอยอย่างรุนแรง ควาริสมาไม่สามารถปรับตัวเข้ากับแท็กติกของมูรินโญ่ได้ เขาไม่สามารถทำตามคำสั่งของโค้ชและยังคงยึดติดกับการเลี้ยงบอลโชว์และการเล่นที่ไม่เป็นระบบทำให้เขาถูก drop เป็นตัวสำรองบ่อยครั้ง และสุดท้ายก็ถูกปล่อยยืมตัว และถูกขายออกจากทีมในที่สุด หลงแสงสีและปัญหาชีวิตส่วนตัว นอกสนาม ควาริสมาเริ่มมีข่าวเกี่ยวกับการใช้ชีวิตที่ไม่เป็นมืออาชีพ และการหลงแสงสี มีข่าวลือเกี่ยวกับการเข้าบาร์ การปาร์ตี้ดึกดื่น และการไม่ดูแลสภาพร่างกายให้พร้อมสำหรับการแข่งขัน การใช้ชีวิตแบบเพลย์บอยและการขาดวินัยนอกสนาม ส่งผลกระทบโดยตรงต่อฟอร์มการเล่น และความสม่ำเสมอของเขาในสนาม นี่คือช่วงเวลาที่พรสวรรค์ของเขาเริ่มถูกกัดกินโดยพฤติกรรมส่วนตัวที่ผิดพลาด ในช่วงเวลานี้ ริคาร์โด ควาเรสมาคืออัจฉริยะที่กำลังหลงทาง และเป็นเหยื่อของทัศนคติที่ไม่ถูกต้อง และปัญหาที่กัดกินชีวิตเขาอย่างช้าๆ
บทที่ 3 ดิ่งลงเหว เมื่อพรสวรรค์ถูกทอดทิ้ง และชื่อเสียงมัวหมอง หลังจากความล้มเหลวกับอินเตอร์มิลาน เส้นทางอาชีพของกวาเรสมาก็เริ่มดิ่งลงเหวอย่างรวดเร็ว และเขาต้องเผชิญกับบทสรุปอันน่าเศร้าของพรสวรรค์ที่ถูกทอดทิ้ง การเดินทางที่ไร้ทิศทาง สู่เชลซี ยืมตัว และกลับสู่บ้านเกิด กวาเรสมาพยายามหาโอกาสกลับมาแจ้งเกิดอีกครั้ง เขาย้ายไปเชลซีแบบยืมตัว แต่ก็ไม่สามารถสร้างความประทับใจได้ และสุดท้ายก็ต้องกลับไปปอร์โต้เป็นครั้งที่สอง ซึ่งเป็นการยอมรับว่าเขาไม่สามารถประสบความสำเร็จในลีกใหญ่ได้ แม้จะยังคงแสดงให้เห็นถึงทักษะในบางครั้ง แต่เขาก็ไม่สามารถกลับมาเป็นผู้เล่นที่สม่ำเสมอ และมีอิทธิพลต่อเกมได้เหมือนเดิมแล้ว การผจญภัยในต่างแดน เบซิกตัช และอัลอาลี เมื่อเงินสำคัญกว่าความรุ่งโรจน์ หลังจากช่วงที่ 2 กับปอร์โต กวาเรสมาตัดสินใจย้ายไปเล่นในลีกตุรกีกับเบซิกตัช และต่อมาก็ย้ายไปลีกซาอุดิอาระเบีย กับอัลอาลี ซึ่งเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าเขาได้เลือกเดินออกจากเวทีฟุตบอลระดับสูงของยุโรปแล้ว การย้ายไปเล่นในลีกเหล่านี้ ซึ่งมีคุณภาพการแข่งขันที่ต่ำกว่ามาก ถูกมองว่าเป็นการเลือกเงินมากกว่าความท้าทาย และความรุ่งโรจน์ในอาชีพ เขาได้รับค่าเหนื่อยมหาศาล แต่แลกมากับการที่ชื่อของเขาเริ่มหล่นหายไปจากสายตาของแฟนบอลทั่วโลก และถูกลืมเลือนไปอย่างรวดเร็ว บทเรียนจากคริสเตียโน โรนัลโด เมื่อพรสวรรค์ต่างกันที่วินัย เรื่องราวของกวาเรสมามักถูกนำมาเปรียบเทียบกับคริสเตียโน โรนัลโด เพื่อนร่วมรุ่นจากสปอร์ติ้งลิสบอน ทั้งสองคนเริ่มต้นอาชีพพร้อมกัน มีพรสวรรค์ที่โดดเด่นไม่แพ้กัน แต่ผลลัพธ์ในอาชีพกลับแตกต่างกันราวฟ้ากับเหว โรนัลโดมีวินัยในการฝึกซ้อมสูงมาก ดูแลร่างกายอย่างเข้มงวด และมีความมุ่งมั่นที่จะเป็นนักฟุตบอลที่ดีที่สุดในโลก ในขณะที่กวาเรสม่าพึ่งพาพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว ขาดวินัย และหลงระเริงไปกับสิ่งเร้ารอบตัว ซึ่งทำให้เขาไม่สามารถพัฒนาศักยภาพได้อย่างเต็มที่ และทำให้พรสวรรค์ที่มีอยู่ต้องถูกทอดทิ้งไปอย่างน่าเสียดาย ความแตกต่างนี้คือบทเรียนอันแสนแพงว่าพรสวรรค์เพียงอย่างเดียวไม่พอ หากปราศจากความทุ่มเทและวินัย ความเสียดายที่ไม่มีวันจางหาย แฟนบอลจำนวนมากยังคงรู้สึกเสียดายในพรสวรรค์ที่กวาเรสมามี พวกเขามักจะจินตนาการว่าถ้าเขามีทัศนคติ และความเป็นมืออาชีพเหมือนโรนัลโด เขาอาจจะก้าวขึ้นเป็นนักฟุตบอลระดับโลกที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน ในช่วงเวลานี้ ริคาร์โด้ กวาเรสม่าคืออัจฉริยะที่ถูกทอดทิ้ง และเป็นบทเรียนที่เจ็บปวดของพรสวรรค์ที่ไม่ได้ถูกใช้ไปอย่างเต็มที่
บทที่ 4 มรดกที่บาดแผล ชื่อเสียงที่มัวหมอง และอนาคตที่ไม่เคยไปถึง แม้กวาเรสมาจะยังคงเล่นฟุตบอลต่อไปในลีกที่ไม่ใช่ระดับสูงสุด และแม้จะกลับมาเล่นในโปรตุเกสอีกครั้งในช่วงท้ายอาชีพ แต่เงาของอดีตและความไม่เป็นมืออาชีพ ก็ยังคงตามหลอกหลอนเขาเสมอ และทำให้ชื่อเสียงของเขามัวหมองไปตลอดกาลคำวิจารณ์ที่ไม่จบสิ้น แม้จะเลิกเล่นฟุตบอลไปแล้ว หรือแม้จะพยายามสร้างภาพลักษณ์ใหม่ แต่ทุกครั้งที่ชื่อของกวาเรสมาถูกพูดถึง ก็มักจะถูกเชื่อมโยงกับคำว่า พรสวรรค์ที่ถูกเสียของ หรือความไม่เป็นมืออาชีพ มรดกที่ถกเถียง ริคาร์โด กวาเรสมาคือนักฟุตบอลที่มี ทักษะเฉพาะตัว และสไตล์การเล่นที่น่าตื่นตระการใจ แต่เขาก็จะถูกจดจำในฐานะนักฟุตบอลที่มีด้านมืดของชีวิตส่วนตัว และการตัดสินใจที่ทำให้เขาไม่สามารถไปถึงจุดที่เขาควรจะไปได้ เขาคือสัญลักษณ์ของพรสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่ แต่ก็เป็นตัวอย่างของผลกระทบที่รุนแรงจากการขาดระเบียบวินัยและทัศนคติที่ถูกต้อง เขาไม่เคยได้เป็นตำนานในระดับโลกเหมือนที่ทุกคนคาดหวัง แม้จะมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมกับปอร์โต แต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จะลบล้างความผิดพลาดในอดีตได้ ความเสียดายของวงการฟุตบอล วงการฟุตบอลยังคงรู้สึกเสียดายกับพรสวรรค์ที่กวาเรสม่ามี เขาคือหนึ่งในไม่กี่คนที่สามารถสร้างความแตกต่างด้วยเทคนิคเฉพาะตัวได้ แต่เขาเลือกที่จะไม่ทุ่มเทให้ถึงที่สุด บทสรุป เรื่องราวของริคาร์โด กวาเรสม่าคือโศกนาฏกรรมของอัจฉริยะผู้หลงแสงสี จากเด็กเทพผู้มีพรสวรรค์โดดเด่นที่สุดในยุค สู่การเป็นนักฟุตบอลที่ถูกลืมเลือน และถูกตราหน้าว่าเป็นผู้ที่ทำลายอนาคตตัวเอง เพราะความไม่เป็นมืออาชีพ การหลงระเริงไปกับแสงสี และการขาดวินัยและทัศนคติที่ถูกต้อง เรื่องราวของเขาเตือนให้เราเห็นว่า ในโลกฟุตบอลที่เต็มไปด้วยความแข็งขัน และความคาดหวังอันโหดร้าย พรสวรรค์เพียงอย่างเดียว ไม่สามารถนำพาคุณไปสู่จุดสูงสุดได้ตลอดไป หากปราศจากความทุ่มเท วินัย และความเป็นมืออาชีพที่แท้จริง ไม่ว่าคุณจะเคยเจิดจรัสแค่ไหนในอดีต ก็สามารถทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างมาจางหายไป และกลายเป็นเพียงอดีตที่น่าเสียดาย และเต็มไปด้วยบทเรียนอันแสนแพงไปตลอดกาล